นี่นี่นี่บ้านนี้
เดี๋ยวเลยไปวัดเลยไปค่ะ
นี่ไงวัดเนี่ย
ไปบ้าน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 
โอ้ติดธงอย่างดีหาว่าไม่ติด
แต่ว่าไม่เห็นป้ายบ้าน ไปหาป้ายบ้าน
โอ้วัดใหญ่เนี่ย ทำบุญเด้อ
ซื้อลอตเตอรี่สองใบแล้ว
ลอตเตอรี่เด้อ
ได้ยอดเข้าป่าแล้วไม่ได้ ได้ยอดของป่าไปซื้อ
เอ้าไหลด้วยเนี่ย ป๊าด คนมาคอยแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว มารับหน่อย มารับ
ของลงเด้อเราทีนี้นางไอ้ไฟเป็นคนของ
เอาน้ำกิโล ลงเอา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 
ญาติโยมของเรานั้นได้ ทำพระทหารเพลเลยนะครับจากนั้นก็ขอให้ญาติโยมของเรานั้นได้ มีก็สวยเหมือนกันนะ
จะอร่อยเหมือนที่เคยทานไหมลองทานดูครับ
อ๋อเขาเรียกแทนตัวยายเหรออ๋อเออแล้วไปครับ
ขนมครกที่ไหนครับ
อ่าเพชรบูรณ์แล้วนี่แหละครับผม
เอามาตั้งข้างหน้าเลยเอามาเลยเอามาข้างในเลยเอามาข้างในเชือกเลยโยม เอามาจะได้รวมกันมามาทางด้านหน้าเลยสามัคคีนะ ร่วมกันเป็นสามัคคีร่วมกัน จะให้เจ้าอาวาสท่านได้ กล่าวและประทาน
ไม่กลับแน่นอน อยู่สักสามคืน ไม่เรื่อย อยู่กันแค่สอง ก็ เงียบอยู่พอสมควร ญาติโยมที่ พึ่งพาอาศัยได้ ในโอกาสต่อๆไป ในโอกาสต่อๆไป อีกสามรูปหรือสี่รูป หลวงพ่อลายหลวงพ่อลายรู้จักกัน พอสมควรแล้วก็ เรียก สายทานมาร่วมอนุโมทนาด้วย วันนี้ จากจังหวัดชัยภูมิอำเภอคอนสารแล้วก็ พระคุณเจ้าทุกรูปที่อยู่
โยมสมัยจากบุรีรัมย์ไปไหนเนาะนี่เนาะ โยมสมัยวงจุเทงมาข้างหน้าหน่อย มาข้างหน้าตรง คุณแม่สงวนศรีมาข้างหน้าเลยมาทางด้านนี้ เออ มา
กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ สมชาติหลวงพ่อสมของเราที่ มีความเมตตาเมตตาจาก จังหวัด ชัยภูมิพร้อมด้วยคณะญาติโยม พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย เพราะว่าจังหวัดชัยภูมิมาที่วัดป่าสิมรักษ์ เขาค้อนี้ก็ใช้เวลาเดินทางพอสมควร ไกลอยู่พอสมควร อย่างน้อยๆก็สี่ชั่วโมงถึงห้าชั่วโมง อาตมาภาพก็ในนาม ผู้ดูแลรักษาก็แล้วกันเนาะไม่ไม่ใช่เจ้าอาวาสหรอกเขายังไม่ได้แต่งตั้งให้ ใช้การดูแลรักษาเป็นผู้นำพาก็แล้วกัน ก็มีความปลื้มจิตปลื้มใจ ที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านมีความเมตตาให้ จึงเปรียบเสมือน เปรียบเสมือนครูอุปัชฌาย์อาจารย์ที่เคารพรักและนับถือเป็นอย่างยิ่ง คือหลวงพ่อของเรา ก่อนอื่นก็ขออาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าครูบาอาจารย์ที่อยู่ด้านบนกุฏิทุกรูปทุกองค์ครับขอนิมนต์ที่ศาลาการประเรียน พอพอสมควรแล้วพอพอสมควรแล้วขออาราธนานิมนต์ทุกรูปทุกองค์ ทุกรูปทุกองค์ พระอาจารย์โก้ นะอาจารย์โก้นะ นิมนต์ครับนิมนต์ทุกรูป ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์องค์เจ้าสามเณรด้วย ขอนิมนต์ทุกรูปทุกองค์
นอบน้อมพระรัตนตรัยตั้งจิตอุทิศ บารมีให้เกิดความรุ่งโรจน์เจริญ สงบ
ทุกท่านเลยนะครับไหว้พระรับศีลก่อนนะครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา
ถวายหน้าที่เป็นฉัตร เห็นไหมเป็นฉัตรเป็นพรให้ร่มเย็นเป็นสุข เออเออ เอออ่ะ อ่ามาเอาถวายครับ จะได้โอ้ฉัตรสวยเนาะ ฉัตรชัยภูมิไม่สวย อ่านิมนต์เปิดศีลนะครับนิมนต์
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นิมนต์เปิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมม สัมพุทธัสสะ
จักวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะ สุนันตุสักโมคทัง สักเคกาเมจลูเปคิริสิกรตเตจันตลิเควิมาเน ธัมมสวนกาโรอยัมปทันตา ธัมมสวนกาโรอยัมปทันตา ธัมมสวนกาโลอยัมปทันตา อันมีนามว่า ท้าวทัตตรสและบริวาร ขอเชิญท่านมาอนุโมทนา กฐิน กับพวกข้าพเจ้าทุกท่านทุกตนเทอญ อาเทพยดา ผู้สิงสถิตอยู่ทางทิศใต้สิงสถิต อยู่ทางทิศปัจฉิม ดูลาเทพยดา ผู้สิงสถิตอยู่ทางทิศอุดร ขอเชิญท่านอนุโมทนากฐิน พร้อมกับพวกข้าพเจ้าทุกท่านทุกเตอทุกทุกตน ก็ข้าเทิน
ไม่เป็นไรนะครับแบ่งๆกันไปครับทำบุญ เป็นเสื่อเป็นหมอนเป็นของใช้จิปาถะสัมภาระต่างๆเอาเรียบร้อยแล้วก็ตั้งอกตั้งใจกล่าวคำถวาย
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมสัมพุทธัสสะ อิมังพันเต สปริวารัง กตินะจีวรทุสัง ปฏิกเหตวาจา อิมินาทุเสนะ ขอพระสงฆ์จงรับผ้ากฐิน กับทั้งบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย รับแล้วจงกรานกฐิน ด้วยผ้านี้
เออ เอาไว้ที่ข้างบนข้างบนข้างบนสุดเออ เอาไว้ข้างๆนี่ก็ได้นะด้านข้างก็ได้นี่นี่ เออวางไว้ด้านข้างนั่นเออ เออเออแบบนั้นก็ได้ พระสงฆ์ท่านจะได้อุปโลก อ่ะทีนี้เรียบร้อยเดี๋ยวท่านจะไปพิธีกรรม
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทั้งปวงนี้ เป็นของผอ.ประสงค์อาจารย์สงวนศรี นายศรีภูมิพรโสภิน และครอบครัว พร้อมด้วยญาติโยมบ้านลำชี จากจังหวัดชัยภูมิ ตลอดถึงญาติโยมบ้านสิมารักษ์และชาวอำเภอเขาค้อทุกท่าน ผู้มีจิตศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะหาเจาะจงว่าเป็นของภิกษุรูปใด รูปหนึ่งก็ไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตว่า ให้สงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อกระทำซึ่งกฐิน นัตถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต โดยมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวนาไว้ว่า ภิกษุรูปใด มีศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมแปดประการ มีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรกระทำซึ่งกฐินนัตถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้ สงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด ขอจงพร้อมกัน อนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้น เทอญ
ทานกับทางผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระอาจารย์นพนันท์ เตชะสีโร เตชะสีโรเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อ กระทำกฐินซึ่งนักธุรกิจนี้ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ หากพระภิกษุรูปใดเห็นไม่เป็นการสมควรจงทักท้วงขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิ
สา
ด
เอายกถวายเลยยกผ้าถวายท่านเลย ยกผ้าเออนั่น ท่านจะได้สวดยติ แต่จะได้ ครองผ้า นิมนต์ครับสวดยติเลย อาของที่เป็นของของขวัญของอะไรที่ จิตจำด้วยนั้นก็เอาถวายท่านไปเลย เออยกยกไปเลยยกยกขึ้นมายกถวายพระท่านท่านจะได้พร อ่ายกมาอะไรก็แล้วแต่ที่ของรวมนั้นถวายรวมไปเลย ทั้งด้านหน้าด้านหลังก็ถวายท่านไปเลย เออนั่นแหละ เออนั่นแหละยกของมาช่วยกันจานเท่านั้นนะ อ่าผอเท่านั้นมาช่วยกันหน่อย มาช่วยยกของถวายหน่อย เอาหมอนใบนึงก็ได้ข้างหลังด้วยข้างหลังด้วยเออเอาไปเอานู่นน่ะต่อต่อไปทางนู้นน่ะเออ ยาวก็ต่อไปนู่นน่ะต่อต่อไปอาจารย์ เออ ติดไปนู่นนั่นน่ะ เอาเลย เออทุกองค์ทุกองค์นั่นแหละนั่นแหละ อ่านิมนต์นิมนต์ครับนิมนต์ เออรับไว้รับไว้ครับรับไว้ เออเอาวางได้เลยวางได้ ถวายนิมนต์นิมนต์ครับนิมนต์ อ่าถวายเลยอ่านั่นแหละนั่นแหละ โมทนาด้วยโมทนาด้วย เออ เออเอา เอาเอายกไว้ข้างล่างก็ได้ ถวายแล้วก็ยกไว้ข้างล่างก็ได้
ยังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจันตุสัพเพปรินตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา ทานาสีเรสเนจา ธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังกาเรนทันทันติสปัญญาวทันโยเวจมัสสะปมังคลัง ภะเท
ข้างล่างก็ได้ เออเออเอาไว้ข้างล่างก็ได้ เอาพอเอาไหวเอาไว้ข้างล่างก็ได้เอา
โสทิ ภวันตุเต เอเตเมตาสัพ อวมังคลาวินาสันตุสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพสัพพเคราะห์เสนียดจรไพรละวิวันชัยเยสัพ สัพพะราพังละภวันตุโน รักขันตุ
สุปฏิปันโนภควโตเจสักประมาณไว้ก่อน ส่วนตัวจริงนั้นนะครับ ตัวจริงวันที่สิบหกแล้วหลวงพ่อท่านจะบอกอีกที นะครับ จากชัยภูมิจริงๆแล้วกฐินที่นี่เนี่ยนะครับ หลวงพ่อสมชาติกันตสีโล อยู่วัดลำชีเนี่ยนะครับ ท่านก็ดูแลบ่มเพาะลูกศิษย์ลูกหาของท่านจนแก่กล้าสามารถ เดินธุดงค์มา มาพบที่นี่เป็นวัดร้างนะครับ ท่านก็อยู่ ปฏิบัติที่นี่แล้วเป็นผู้ที่มีวัดปฏิบัติ ดีงามนะครับ ครูบาอาจารย์ช่วงเข้าพรรษาปีนี้ ท่านก็พาพวกผม สี่ห้าคนรวมทั้งบ้านลำชีบางส่วน มาเยี่ยมให้กำลังใจนะครับนำเทียนพรรษาแล้วก็ อัฐบริขารบางสิ่งบางอย่างมา เสร็จแล้วท่านก็ปรารภว่า มาอยู่ที่นี่ สองปีสองพรรษาแล้วยังไม่ได้รับกฐินยังไม่มีกฐิน กลับลงไปก็เลยคิดกันว่า อยากจะทำกฐินโจร อันนี้เรียกว่ากฐินโจรนะครับเนี่ย เพราะไม่ได้จอง นะครับ ไม่ได้คาดการอะไรมาก่อน ก็ถามพระอาจารย์ว่า ถ้าจะมาทำกฐินโจรเนี่ย ให้องค์กฐินครบนะครับส่วนปัจจัยเนี่ย ท่านว่ายังไงท่านบอกว่าไม่มีปัญหานะครับขอให้เป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน อยากได้มีกฐิน มาทอดที่นี่ก็เลยก็เลยไปดำริที่ชัยภูมิ ไม่ได้แจกซองนะครับ ไม่ได้ทำฎีกา บอกเล่าเก้าสิบกันธรรมดา ญาติพี่น้องได้ หนึ่งแสน สี่พันสองร้อยสี่สิบหกบาท ตอนแรกว่าจะมาสักสองหมื่นนะครับเนี่ย ได้จากศรัทธา บางคนบอกว่ากฐินโจรเนี่ยคืออะไรทำยังไง จู่โจมเลยไม่ต้องไม่ต้องจองมาก่อน
ทางชาติไทยก็เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นแรงอาถรรพ์ในสีน้ำมันของเราที่เดินทาง มาจากต่างจังหวัด